นะ
อืม
เยอะ ไม่เป็นอะไรนักหนาเลย
อ้าวแล้วไปเจอแม่ตอนไหน
มันสูง
แล้วไปเจอแม่ตอนไหนอะ
ฮะ
สมัยหนุ่มๆมันไปเจอแม่ตอนไหน
นะ โอ้
จำได้ไหมล่ะ
ได้ก็กูไปเที่ยว วังแรกอ่ะ
เออ
ไปเที่ยวพวกไอ้วงไอ้วันมันไปอยู่โน่นกันอ่ะ
เออ
ไปเที่ยวก็ กระทงจะช่วยพ่อเลี้ยงเนาะเขาก็ไปอยู่วังแรกอ่ะ
เจอแล้วปิ๊งเลยไหม
ฮะ
เจอแล้วปิ๊งเลยไหม
โอ้
ถูกใจเลยดิ
ก็ไม่หรอกเขาติดกันอยู่แล้วกับแม่มึงเนี่ย
เออ
เขารักกันเยอะแยะ
เออ
เราไปทีหลังเขา
แล้วไปทำอีท่าไหนที่แม่ถึงชอบอ่ะ
เอ้าเราคุยเราเอาจริงอ่ะ
อ๋อ
เราพูดแล้วเราเข้าหาแม่เขาพ่อแม่เขาอ่ะ
อ๋อเข้าหาแก่กับย่าไอ้แก่กับยายนะ
พ่อแม่เขา
เออ ไอ้ตากับยาย
แล้วก็พวกพี่น้องเขา
อืม
ก็เราอ่ะชอบเราคุยเขาดีเราไม่ได้ไปนั่นอ่ะ
อายุเท่าไหร่ตอนนั้นจำได้ไหมอายุเท่าไหร่
อายุ32บอก32 22 23 22อะไรวะเนี่ยลืมแล้ว
เออกำลังวัยรุ่นเลยนะ
นั่น
อืม
ไปเราก็ไปขอเขาอ่ะ
อ๋อ
เขาก็ดีอ่ะ
เออ
พ่อแม่เขาก็ดีก็รับเราดี
เออ
แล้วก็ตกลงกัน
เออ
เราก็ไปแต่ง
เออแต่งกี่บาทแล้วแต่งแม่เนี่ย
1,400
1,400
เอาทุกคนจัดว่าแพงนะน่ะ
โอเค
ทุกก่อนเนี้ย
เออ
ทุกก่อนเขาคนก็มีได้700กว่า1,200 นี่1,400เทบ้านเขา1,400แล้วมี40อีกต่างหากนะ
เออ เออ
เนี่ย1,400
แล้วไปเอาเงินที่ไหนมาพอ
เอ้า ก็กูก็ เงินกูมีก็เลื่อยไม้เลื่อยตากูไม่ได้อยู่เฉยๆกูเลื่อยไม้ตั้งอายุ17นั้น
เออ
พอออกจากนู่น ไป เลื่อยเข้าลงเลื่อยพิจิตร ก็ต้องเลื่อยไม้นั่นก็ถังตะเงียม
อืม อืม
ออกจากพิจิตร ไปนู่น ไปตามไปแบกกระสอบก่อนไปแบกถั่ว
อืม
ตะพานหิน
อืม
ออกจากตะพานหินเนี่ยไปก็ไอ้หุ่นนะไอ้หุ่นน้องยายตู้เนี่ย
อืม
มันติดกันไปใส่ท่อนโน้นมันไม่ได้ไป
อืม
มันกลับบ้านไอ้หุ่นมันก็นั่น ก็มันไปตายไอ้หุ่นก็ไปตายในกรุงเทพมันก็เห็นว่า <coughs> พ่อแม่มัน กูก็ไป อยู่โน่นพี่น้องเขามีอยู่ตรงโน้นนะไอ้พวกไอ้มากพวกไอ้ล้านเนี่ยมันน้องแม่
อืม
มันเป็นลูกน้อง
อืม
เราเป็นลูกพี่ ไอ้หลานมันก็ไปได้เมียอยู่โน่นไปกูก็ไป ออกไปไอ้ สุโขทัย
อืม
ไปนะออกจากสุโขทัยก็ไปบ้านตะโนด
อืม
ตะโนดไปอยู่บ้านตะโนด อีโนนไปเรื่อยไปไม่ใช่ไปเปล่านะไปทำงานเรื่อยไม้นะ
อืม
ไปเรื่อยไม้กินไปบ้านตะโนดโน่น พูดไม่เหมือนภาษาเราหรอกโบโบเบเบ้ เออเราก็ไปอยู่ได้อยู่